สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำไก่คั่ว นะครับ วัตถุดิบก็จะมี ตะไคร้ขิงมะเขือเทศนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า หน้าตาน่าทานขนาดไหนนะครับ นะก่อนอื่นเราจะขออนุญาตสับไก่ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวเสียงมันหลัง นะครับพี่น้องหลังจากไปสับมาเราก็ล้างมาเรียบร้อยนะครับ เราก็จะ เราใส่เนื้อหม้อแบบนี้เลยนะครับ นะเดี๋ยวที่นี้ก็จะเติมเครื่องเติมอะไรมันก่อน ขออนุญาตนะครับ จะมองไม่ค่อยเห็นตัวคนหรอกเพราะว่า เห็นตัวคนมันก็จะไม่เห็นอันนี้นะ เสียงมันจะดัง อันนี้กับข้าวแบบคนไทยใหญ่นะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ใส่มะเขือเทศเยอะๆหน่อย เสียงมันจะดังนิดนึงครับบุหรี่แม่บ้านเขาทำความสะอาดบ้านใกล้ตรุษจีนน่ะ นี่ ใส่ตะไคร้ ทำแบบรวดเร็วนะครับ ไม่มีที่วิธีวิตองอะไรเลย ทุกอย่างสับหมด ใส่ทั้งเปลือกด้วยนะ ไม่งั้นจะไม่หอม เดี๋ยวค่อยมาเลือกกินที่หลัง อะไรกินได้ก็กิน อะไรกินไม่ได้ก็ทิ้ง ก็เหรียญไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเลย ถ้าเปลือกอะไรติดกันก็ใส่ไป ถ้าไม่ติดก็ไม่ใส่ นะครับพี่น้อง อ๋อ ก็ขาดอีก ขิงอีกนะครับ ลืมไปเมื่อกี้เขาต้องห่อผ้าแล้วก็ตีตี นี่ครับ ใส่เข้าไปเลย เห็นปะ ทีนี้ก็จะเอาเครื่องปรุงมาก่อนนะครับ รอแป๊บนึง มีอะไรบ้าง นี่ มาแค่นี้เอง ก็ชูรส มัน ใส่เกลือลงไปก่อนนะครับ เนี่ยขมิ้นนะครับ น้ำมันพืช ชูรส ทีนี้ใช้มือนะครับ มือล้างแล้วนะครับ ใส่เข้าไป โอ้ ตกเลย นี่ไม่ได้สกปรกนะครับ ล้างทุกอย่างเลย แม้กระทั่งมือก็ยังล้างเลย ถ้าไม่อย่างนั้นนะ มันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันก็จะไม่เข้าเนื้อ จะไม่อร่อย เห็นปะ มีไข่เป็นพวงเลย นะครับ แล้วก็ลองแตะดูว่ามันเค็มพอหรือยัง พอละ แล้วทีนี้ก็ไปตั้งแก๊สกันเลย ที่นี่ก็มาตั้งแก๊สกันแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเนาะ เราจะให้ดูอีกทีเนาะ ปิดฝาไว้อย่างนี้เลยเขาเรียกว่าไก่อบนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวใส่น้ำนิดนึง น้ำเราใส่น้ำอุ่นนะครับ ถ้าเป็นน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนั่นแหละ ให้มันไอ้นี่หน่อยปิดไว้ก่อนสักพัก โอ้โหเป็นกับแก้มได้เลยพี่น้อง เป็นกับแก้มเป็นกับข้าวได้หมด แต่ยังไม่สุกนะครับ ต้องรอแป๊บนึง ป๊าดโถ มากินไม่ได้พี่น้องเอ๋ย มาดีมาดี แซ่บๆ ทำไก่อบไอ้ไก่คั่วโคไก่ที่บ้านเราเนี่ย ถ้าไม่ใส่น้ำเลยเนี่ย ไก่มันจะกินยากไง แล้วก็ที่นี้เราไม่ใส่ใบมะกรูดเพราะอะไร เพราะว่ามันเหมือนกลิ่นต้มยำ เราได้ใส่ขิงตะไคร้มันจะหอมมาก อ่ะ ทีนี้ก็สุกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวรอให้มันแห้งกว่านี้นิดนึง กินแก้มกันครับ มันจะได้ไม่เป็นงืองักงักมันเป็นกึกกักกัก อยากกินแล้วอยากกินแล้วยังไม่แห้งก็ไม่เป็นไร ไข่ แล้วพี่น้อง น่ากินบ่ โอเค นั้นไปกินกันเนาะ ร้อนชิบหายเลย กินกับข้าวสวยอร่อยนะ ร้อน ร้อนก็ร้อน กับข้าวก็ร้อน หนังจะเหนียวๆ นะครับ สุดยอดครับ เรียกว่าเป็นกระดูก อร่อย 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 สวัสดีนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย.